สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งกับสาระดีๆกับเบนซ์ The Three Touch นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำกระเบื้องนะครับเป็นกระเบื้อง Terracotta หรือเรียกว่ากระเบื้องดินเผานะครับมีอะไรบ้างใช้อย่างไงนะครับเรามาดูกัน นะครับอย่างแรกเลยนะครับกระเบื้องของเราเนี่ยจะเป็นกระเบื้องที่มีคุณสมบัตินะครับก็คือเป็นเนื้อพอร์สเลนนะครับเผาไฟสูงนะครับการดูดซึมน้ำต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้สามารถปูได้ทั้งพื้นและกุผนังได้เลยนะครับแล้วก็การดูดซึมน้ำต่ำเนี่ยมันทำให้แผ่นกระเบื้องนะครับอยู่ได้ทั้งภายในและภายนอกเลยนะครับ กระเบื้องของเรานะครับ จะเป็นกระเบื้องที่ มีขนาดนะครับก็คือขนาด4x8 นะครับอย่างตัวนี้นะครับจะเป็นขนาด 4x8 นะครับแล้วก็ตัวต่อ ไปนะครับก็คือจะเป็นขนาดนะครับ 8x8 ก็คือ20 เซนนะครับตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น ขนาด 12 นิ้วคูณ 12 นิ้วนะครับ แต่ละขนาดนะครับเราเอาไปใช้อะไรบ้างนะครับอย่างเช่นตัว12 นิ้วคูณ 12 นิ้วกับ 8x8 นะครับเราเอาไปใช้ปูพื้นเป็นหลักนะครับสถานที่ที่ปูได้นะครับเยอะแยะเลยนะครับก็คือไปปูพวกตามบ้านทรงไทยนะครับเราจะเห็นกันบ่อยมากนะครับหรือปูโรงจอดรถก็ได้นะครับแล้วก็ปูห้องครัวก็ได้นะครับอย่างที่เมืองนอกนะครับอย่างอเมริกาหรือที่ไหนก็แล้วแต่นะครับเขาจะใช้ตัวนี้ไปปูห้องครัวนะครับเนื่องจากว่า 1ทำความสะอาดง่ายนะครับตัวนี้จะไม่เกาะคราบนะครับลงแฟบได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าจับผิวเนี่ยจะมีความสักเล็กน้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถไปปูได้นะครับปูได้เลยนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยมองหานะครับก็คือตัวจมูกบันไดนะครับจมูกบันไดของเรานะฮะสังเกตถ้าดูในรูปของ section นะครับเราจะมีลักษณะเป็นจมูกบันไดนะครับก็คือมีตัว ขอบนะครับขอบที่ กดลงมานะครับเพื่อให้ดู smooth นะครับแล้วก็เวลาเหยียบเราจะได้ไม่เจอคมของกระเบื้องนะครับและที่สำคัญนะครับมันจะมีลักษณะมีร่องนะครับร่องตัวนี้เอาไว้ทำอะไรเอาไว้กันลื่นนะครับเป็นลักษณะของจมูกบันไดเลยตัวนี้ขนาดอยู่ที่12 นิ้วคูณ12 นิ้วนะครับแล้วก็ตัวนี้สามารถไปปูกับกระเบื้องได้เลยนอกจากนี้เนี่ยถ้าสมมติบ้านของคุณลูกค้านะครับอยากไปปูแล้วปรากฏว่าขนาดมันไม่ได้ตัวนี้ยาวกว่าตัดได้นะครับตัวนี้ตัดได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีความสะดวกของการใช้ กระเบื้องดินเผามากมายนะครับถ้ายังไงมาดูได้นะครับที่สาขาเสรีไทยนะครับหรือที่อีกที่หนึ่งก็คือที่สาขานนทบุรีนะครับก็มาดูกันนะครับสวัสดีครับ